ครับ นี่นะครับต้มมาม่านะครับ โดยเชฟบอมนะครับ
ว่าเฮีย
อ๋อคุณต้มใหม่เปลือกไข่ด้วยเหรอครับ ครับสัมภาษณ์ครับเป็นยังไงครับ
เสือกค่ะ
อ๋อ ขอบคุณครับต้มมาม่านะครับ
เสือกค่ะ เสือกค่ะขอบคุณครับอันนี้
ครับใส่ไข่ไปเท่าไหร่ครับกี่ฟองแล้วครับ
สี่
อ๋อครับผม
บออ้วน อ้วนคุณต้องทำเร็วกว่านี้ อีเสือก
กระเจ๊
มีกุ้งด้วยเหรอครับ
เชิญกุ้งค่ะ
กุ้งมาลงเลยครับ
กุ้งจากยอดเขาหิมาลัยนะครับ
กุ้งครับ ปิดแก๊สเลยเหรอครับ
ปิดแล้วค่ะ
อ๋อให้กุ้งแบบจุยซี่ใช่ไหมครับหวานหวาน
ใช่ค่ะ
อะไรนะครับ
ค่ะ
โอเคครับ
เผื่ออย่าง เผื่ออย่างของมึง
ครับดูนะครับ อือหือ เป็นไงบ้างครับคุณจูครับเป็นไงครับ
หอมอยู่
โอเคครับโอเคครับ มาดูทางนี้ครับมาดูทางนี้ครับ ทางนี้จะเป็น สเต็กนะครับ อ๋อทางนี้กับสเต็กไหม้แล้วครับ อ๋อสเต็กหมูไหม้ครับ
มีเรียม
ไม่ไหม้เลยนะครับ นี่ครับคนทำครับ สัมภาษณ์นะครับสัมภาษณ์ครับคุณรู้สึกไงครับ
ช็อก
เอาครับ จบกันไปเพียงเท่านี้ครับผม